ครับมาอีกแล้วครับเครื่องตัดหญ้านะครับ นี้ก็ ผมก็จะมาทำ
อันนี้ยังไม่ได้อัดจระบีนะ
ทำการ ทำการ อถอดหัวเกียร์นะครับ
อ๋ออันนู้น
ท่านผู้ชมครับ
ถอดหัวเกียร์ไม่ได้
เพื่อที่จะอัดจระบีเข้าใส่แกนนะครับไอ้นี่คือเครื่อง สองหกศูนย์นะครับท่านผู้ชมครับ
เปิดอะไรนะเนี่ยเปิดอะไรนะ
เครื่องสองหกศูนย์
เปิดอะไรนะปวดหัว อันนี้เครื่องนี้เปิดอะไรไม่ได้
ถอดตลับเอ็นจากหัวเกียร์ไม่ได้ครับ
ถอดถอดตลับเกียร์ไม่ได้ด้วยใช่ไหม
ถอดตลับเอ็นจากหัวเกียร์ไม่ได้ครับ
ไม่ใช่แล้วแล้วถ้าถอดได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งถ้าถอดได้แล้วอาจจะระบีเหมือนไอ้เครื่องนี้ได้ไหม
อัดแค่ตัวหัวอย่างเดียวเพราะว่าไอ้ตรงแกนมันเป็นสายพาน
อ่า
ตรงแกนมันเป็นสายพาน อัดไม่ได้ อ่ะอัดได้อัดได้ตรงแกนเป็นสายพานอัดได้แต่ว่าต้องเป็นจระบีเหลวสีฟ้า อ่านะทีนี้ครับท่านผู้ชมครับ ผมก็นะครับ งานเยอะอีกแล้วฮะ ก็จะต้องถอดหัวเกียร์นะครับอันนี้ถอดได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งหัวเกียร์เนี้ยเป็นหัวเกียร์ สองหกศูนย์นะครับก็เป็นหัวเกียร์ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าฟันนะครับเออเป็นหัวเกียร์ ยี่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าซีซีนะครับสอง ยี่สิบห้าซีซีนะครับก็คือเป็นเครื่องเล็กนะครับเลือกแกจ้อยล่อยเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ทีนี้อันนี้ก็จะมาอัดหัวเกียร์มาหยอดมาหยอดมาอัดจระบีที่หัวเกียร์นะครับซึ่ง เครื่องที่สามารถอัดจระบีที่หัวเกียร์ได้เนี่ยนะครับหัวเกียร์จะต้องถอดเป็นแกนอย่างนี้ได้นะท่านผู้ชมฮะเสร็จแล้วทำยังไงครับเราก็เอาจระบีเนี่ยอัดเข้าไปตรงรูตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ อัดเข้าไปตรงรูตรงนี้นะเสร็จแล้วเนี่ยท่านผู้ชมฮะ งานที่ผมจะต้องทำก็คือผมจะอัดแกนนะครับซึ่งการอัดแกนเนี่ย มันทำคนเดียวไม่ได้อะเนี่ยมันจะต้องทำสองคนไอ้นี่สามารถที่จะเอาจระบีเนี่ยอัดเข้าไปตรงนี้ได้เลย อัดเข้าไปตรงนี้ก็ได้อัดเพื่ออัดอัดจนกว่ามันจะล้นออกมาข้างหน้าครับให้ให้ให้คุณแม่ลองทำดู อัดจนกว่ามันจะล้นออกมาข้างหน้า อัดเข้าไปเลยให้มันล้นออกจนกว่ามันจะล้นออกมาข้างหน้านะครับ เนี่ยฮะ ทีนี้
อัดแล้วแล้วตรงนี้ต้องอัดอีกไหมเนี่ย
เดี๋ยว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 จนก่อนก่อนที่มันจะล้น นะ นะ ก่อนที่มันจะล้นออกมาข้างหน้าเนี่ยท่านผู้ชมครับเนี่ยก็คือแกนแกนเนี่ยท่านผู้ชมครับ เนี่ยมันจะมีสภาพตอนนี้จะมี จะมีเฟืองนะครับท่านผู้ชมครับต้องอัดต้องอัดให้เข้าเฟืองนะท่านผู้ชมถ้าอัดไม่เข้าเฟืองเนี่ยนะครับ แกนกับบูทที่มันอยู่ตรงช่วงนี้มันจะรูด บางคนอาจจะเกิดความสงสัยบูทคืออะไรบูทคือช่องที่ใส่นะฮะไอ้นี่ไม่ได้ปล้องนะครับท่านผู้ชมครับมันจะมีบูทอยู่ทั้งหมดห้าตัว มันจะมีบูทอยู่ทั้งหมดห้าตัวนะฮะเมื่อใส่บูทเข้าไปแล้วบูทเพื่อกันไม่ให้แกนเพลาตัวนี้ท่านผู้ชมครับกับตัวแกนที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ย
อ๋ออันนี้ก็ อัดนี่แล้วอัดนี่ใช่ไหม
อ่าทั้งสองอย่างอ่าทั้งสองอย่างนะครับ
โอเคแล้วก็อัดนี่
ทีนี้วิธีการก็คือเราต้องดึงแกนนี้ออกมานะฮะดึงแกนนี้ออกมา การดึงแกนออกมาก็แล้วก็ใช้ไม่อาจจะไม่ต้องดึงสุด ก็ใช้จระบีเนี่ยแหละครับลูบออกไป ลูบที่ตัวแกนเนี่ย ให้มันให้มันชุ่มฉ่ำนะ อ่า ให้มันชุ่มฉ่ำ นะ นะให้มันชุ่มฉ่ำ นะให้มันชุ่มฉ่ำตรงไหนที่ยังไม่มีจระบีก็ ลูดออกมา ถอดไม่ต้องสุดก็ได้ครับเนี่ยลูดออกมา เพื่ออะไรฮะเพื่อ
อ้าวต้องแม่ไม่สุดก็ไม่สุดแล้วมันจะถึงนู่นเหรอ
ได้สุดได้ก็รูดสุดๆก็ได้นะฮะ เนี่ยเสร็จแล้วก็เอาดึงแกนออกมานะครับ ดึงแกนออกมาผมก็
แกนไม่มีจระบีเลยนะเนี่ย
ไม่มีจระบีเลยครับ
โอ้
<laughs> แกนนี้มันไม่มีจระบีเลยครับเพราะนั้นเนี่ยมันถึงเวลาตัดเนี่ยมันถึงลูกนะท่านผู้ชมฮะ มันถึงลูกนะฮะดังนั้นเนี่ยผมจะต้องดึงออกมา วิธีการดึงออกมา
โหไม่มีเลยไม่มีจระบีเลย
ดึงออกมาดึงออกมาให้ให้ให้แล้วโดยการใช้ใช้มือเนี่ยรับครับถ้าเราจะดึงมาสองมืออ่านี่ถอดมาแล้วนี่ท่านผู้ชมฮะ
โอ้ใส่ไปให้หมดเลย
เริ่มเริ่มมีสนิมแล้วท่านผู้ชมครับนี่เราก็ถอดแกนออกมานี่ท่านผู้ชมดู เห็นไหม แกนเนี่ยนะครับต้องต้องนิ่งนิดนึงแล้วเราต้องอัดจระบีปกตินะท่านผู้ชมครับถ้าเรามีแกนเหล็กอย่างเดียวโดยที่ไม่มีจระบีถือว่าอันตรายมาก
โอ้นี่ไม่นี่ไม่มีจระบีเลยนะ
<laughs> นี่ไม่มีจระบีเลยฮะ
บ้าจังเลยฮะ
นี่ไม่มีจระบีเลยครับถ้าเราเป็นตัวเหล็กในขณะที่มันไม่มีจระบีเลยนี่ถือว่าไม่ดีนะเพราะเพราะว่า
เอาใส่ไปได้แล้ว
เพราะว่าในขณะที่
เอาอย่ารูดทำไมล่ะให้มันกองกองอยู่แถวๆเนี้ย
อืมนะครับ นะ นะเสร็จแล้วคุณแม่เขาเขาตรงตรงคุณแม่
เอาจับไว้ก่อน
ตรงตรง
เดี๋ยวใส่อีกใส่อีก เดี๋ยวใส่อีกใส่อีก
นะครับ
โอ้โหไม่มีจระบีเลยว่ะ
อ่า เนี่ยเนี่ยท่านผู้ชมฮะเนี่ยที่มันใส่ไม่ได้เพราะอะไรครับมันจะเจอเราจะไปเจอบูท ที่มันอยู่ข้างในเราต้องยกให้มันเข้าช่องบูท แกนเนี่ยนะ แกนเนี่ยนะเราต้องยก
ไอ้บูธที่อยู่ตรงกลางที่มันกระดอกมาใช่ไหมไอ้ช่างคนนั้นมันดอกมาใช่ป่ะ
อ่าที่มันกระดอกออกมานั่นแหละมันมีห้าตัว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำยังไงให้มันให้มันเข้าบูท
โอ้โหไม่มีจระบีเลยกี่ปีแล้ววะเนี่ย
ไม่มีจระบี ไม่มีจระบีเลย นะท่านผู้ชมฮะ
เอามือ
อืม
เอาละพอแล้วชโลมได้แล้วเอาเนี่ยละพอใช้ได้แล้วอ่ะเนี่ยละได้เลย
อ่า นะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องใส่ให้มันเข้าบูท
เอาโทรศัพท์วางเดี๋ยวเอามือเดี๋ยวไปบูทโค้ดเดี๋ยวไอ้นี่โค้ด
นะ นะอ่าเดี๋ยวแกนคดเดี๋ยวขออนุญาตนะท่านผู้ชมครับต้อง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 พิถีพิถันนิดนึง
เอาวางโค้ด โอ้ยทำไมต้องใช้โทรศัพท์ด้วย
นะ เนี่ยวิธีการ
ไม่มีจระบี
ไม่เข้าเดี๋ยว โอ้โห อ่ะเข้าแล้ว
ค่อยๆอืม มันยังจะตามมากัดกูอีก ค่อยๆค่อยๆแม่ดูเหมือนว่าให้ต้องให้สุดยังไงก็ไม่รู้
เสร็จแล้ว ได้แล้วนี่ นะครับ จบแล้ว
เอาอันนี้อัดแล้ว
อัดแล้ว อัดแล้วก็ต้องเอาแกนออกมาก่อน เพื่อที่จะ โอ้โหแต่สภาพน่าจะ ดึงแกนออกมา เพื่อที่จะเอาหัวเกียร์ใส่เข้าไป แล้วก็อัดไปพร้อมกัน
โอ้โหไม่มีไม่มีนั่นเลยตั้งแต่ใช้มาไม่เคยนั่นเลย
ไม่ถนัด เดี๋ยว ไม่ถนัดเดี๋ยวแป๊บนึง
อืมเอาไปกี่ตัวสามตัวสี่ตัว เลือดสาดเลย อืม
เดี๋ยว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  มันต้องใส่หัวเกียร์ขึ้นก่อน มันจะต้องใส่หัวเกียร์ขึ้นก่อนท่านผู้ชมแป๊บนึง
ค่อยๆเดี๋ยวโค้ดเดี๋ยวเกียร์
เดี๋ยวแกนเดี๋ยวแกนจะกด
แกนโค้ด
โอเคเข้าแล้ว โอเคหมุนได้แล้ว นี่เราก็ใส่หัวเกียร์เข้าไปปึ๊บครอบเข้าไป เอาเข้าแล้ว นี่เราต้องพลิกไปด้านนี้ ไปได้ บูทแกน ทีนี้จับ โอเคได้ ทีนี้ก็ ต้องล้างมือก่อนแป๊บหนึ่ง
เอาเช็ดเนี่ยไม่ต้องล้างเอาเช็ดเนี่ยเช็ดเสื้อสีชมพูอ่ะ
อ่ะ นะเสร็จแล้ว นะมืดนิดนึงเนาะ มืดนิดนึง นี่เรา
เอามานี่เลยเอามานี่แม่เช็ดด้วย
อ่ะ นี่ครับ เนี่ยท่านผู้ชม เนี่ย เนี่ยสะอาดเรียบร้อยฮะมันจะเป็นสภาพอย่างนี้นะทีนี้สิ่งที่จะต้องทำต่อคืออะไรครับเอาน็อตใส่ น็อตเนี่ยมีกี่ตัว ต้องใส่ทุกตัวฮะ น็อตตัวแรก ที่จะต้องใส่ก็คือน็อตล็อกก้าน
ไม่เปิดไฟ
นะ
ไฟพยายามมันยังไม่มา
น็อตล็อกก้าน <laughs> น็อตล็อกก้านเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ นะครับเราก็ค่อยๆทยอยค่อยๆหมุนไป โอ้ไม่ยังไม่ถึง อ่า อ่ามันยังไม่ถึง น็อตล็อกก้าน นะฮะ นี่เราก็ใส่เข้าไป เนี่ยอันนี้คือน็อตล็อกก้าน น็อตล็อกก้านจะจะยาวกว่าน็อตล็อกแกนนะครับนั่นเนี่ย
ไหนน็อตล็อกแกนไหนไหน
นี่น็อตล็อกแกนในตัวหนึ่งอยู่เนี่ย
ล็อกแกนไหน
แกนอยู่ข้างล่างนี่อันนี้คือน็อตล็อกแกน
ใช่นี่พี่ถูกนะ
น็อตล็อกก้านต้องยาวกว่าน็อตล็อกแกนน็อตล็อกแกนจะต้องสั้นกว่าแต่ว่านั่งนั่งไม่ถนัด
แล้วน็อตล็อกแกนมีกี่อัน
น็อตล็อกแกนมีตัวเดียวใส่ยาก
เอาโทรศัพท์ออกวาง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ต้องมันก็มันก็ต้องมือเดียวอยู่ดีมันก็ต้องมือเดียวอยู่ดีนั้นเราก็ต้องใส่น็อตล็อกแกนให้ได้ก่อนเนี่ยวิธีการใส่ก็ค่อยๆทยอยหมุนไปได้ละอ่าได้ละเนี่ย
แล้วขันตอนไหน
อ่า
เอาเดี๋ยวจะตั้งลงกลับลงมาให้ตรงให้มันตรงกับไอ้นั่นให้มันตรงกับเครื่องต้องเอาเครื่องกลับลงมาเพื่อที่จะให้มันตรงกันกับ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิได้ไม่เป็นไรได้โอเคเข้าเข้ารูแล้ว
เข้ารู้แต่ยังไม่ต้องขันเอากลับลงมาจะได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะจะไม่ต้องกลับจะกลับทำไม
จะได้รู้มันตรงกันกับไอ้นี่ไหมกับกับแฮนด์ไหม
แม่ดูแฮนด์ด้านนี้กับไอ้ตรงนี้มันจะมันจะมีคอที่มันตรงกันทีนี้ถ้ามันล็อกได้เนี่ยถ้ามันล็อกได้
ไม่แน่หรอกมันที่มันอาจจะเฉียงก็ได้
ถ้าถ้า ถ้ามันล็อกได้มันมันก็ใส่ได้เพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องล็อกคอคาคาก่อนล็อกคอตรงนี้ก่อน
ยังไม่ต้องให้แน่นที่กลับลงมาก่อนให้มันตรง
มันจะกลับทำไมไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับเพราะมันมีรูล็อกอยู่คุณแม่มันมีรูล็อก
ไม่ใช่ดูล็อกอยู่แต่มันหันไง
ก็ไม่งั้นน่ะถ้าเขาถ้ามันไม่ด้านเนี่ยมันจะมันจะเข้ารูได้ยังไงครับถ้ามันไม่ตรงอ่ะ
อ๋ออ่าอันนั้นใช่ใช่แต่อันเนี้ยไม่ใช่แต่อันนี้ต้องหันใช่ไหม
ใช่ดิเนี่ยใช่
อ่าเดี๋ยวต้องหันอ่ะล็อกล็อกตัวล่างก่อน
มันไม่ต้องหันจะต้องหันทำไม
หันให้มันตรงกับแฮนด์ไง
ตรงแล้ว
เนี่ยตรงแล้วเหรอ
นี่ตรงแล้วนี่ตรงแล้วเนี่ยอันนี้คือด้านล่างถูกไหมเวลาถือมันก็ต้องกลับเฮ้ยเดี๋ยวผมผมผมงงเลยคุณแม่งงเห็นไหมแก
อ่าตามใจ ไม่ใช่แม่เห็นว่าเขาต้องกลับลงมาเพื่อที่จะให้มันตรงกันแม่ดูจากอี
อ๋อมันมันแล้วมันแล้วแต่แล้วแต่เทคนิคแล้วแต่เทคนิคไอ้อย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยเราเราปรับปรับได้ตามตามสภาพของสถานการณ์ไม่เป็นไรจะใส่แบบจะใส่แบบตั้งอย่างนี้ก็ได้หรือนอนแล้วค่อยพลิกนอนแล้วค่อยพลิกก็ได้อย่างเงี้ยได้ทั้งคู่แหละครับนะนะเนี่ยเสร็จแล้วเราก็ทำการใส่ใส่น็อตตัวนี้แล้วก็หมุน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 ไปเนี่ยท่านผู้ชมดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยค่อยๆทยอยขันขันเข้าไปเรื่อยๆยิ่งขันเข้าไปมันก็จะยิ่งล็อกแน่นๆใช่ไหมเนี่ยได้ละ ไฟโซลาร์เซลล์ยังไม่ติดเลย มันน่าจะติดได้แล้วนะตอนนี้ ปกติทุ่มหนึ่งมันติดแล้ว นี่ยังไม่ติด
ต้องขันสองมือแล้วพอมันจะมันจะนั่นน่ะ
อ่า มันจะแน่น อ่า ท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตวางก่อนนะ จะขาต้องขันสองมือ ต้องขันสองมือ เพราะถ้าไม่ขันสองมือเนี่ย มันจะต้องจับจับก้านมือหนึ่ง แล้วก็จับจับน็อตตัวหนึ่งนะครับ นะ นี่รู้เลยว่าหิ่งห้อยอีสานเวลาเขาถ่ายคนเดียวมันยากขนาดนี้ นั่นเขาไม่มีมือ แล้วถ่ายคนเดียวด้วย อ่ะ เสร็จแล้ว เรียบร้อย เสร็จแล้วครับหนึ่งเครื่อง
ลองกลับได้ลองกลับลงมา
อ่ะ ลองกลับนะ แม่เขาบอกให้ลองกลับ
อันนี้อ่านแล้วใช่ไหมจระบีเห็นแล้วแย่
อ่านแล้วเรียบร้อย นี่ เห็นไหม โอเค เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งตัว นะ นี่คือ สองหกศูนย์ นะ เสร็จแล้ว เรียบร้อย การอัดจระบีก็ทำให้เครื่องถึงทน นะ เนี่ย เสร็จแล้วนะครับ ขออนุญาตหยุดหยุดคลิปก่อนนะ เพราะว่าสักอีกสองสองเครื่องเนี่ย ผมก็ทำในลักษณะเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้จำแค่เครื่องนี้เครื่องเดียวนะท่านผู้ชม เครื่องอื่นก็ทำลักษณะคล้ายๆกันครับ โอเคครับ บีลักกี้โชคดีสวัสดีครับ